สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้พบกับคุณครูไก่อีกแล้วนะคะในวิชา พัฒนาภาษาไทยเล่มนี้ค่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้หรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 9 นะคะเขียนคำตามแบบและหัดอ่านเด็กๆมาดูคำแรกนะคะสวย ปวด ดวง บวบ สวน ช่วย อ้วน ง่วงให้เด็กๆคัดคำตามแบบลงไปนะคะทุกๆคำเลยนะคะแล้วก็เขียนชื่อชั้นแล้วเปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ ค่ะต่อไปเปิดหน้า 10 นะคะ เขียนพยัญชนะต้นในช่องว่างให้สมบูรณ์และหัดอ่านเด็กๆมาดูนะคะคำแรกนะคะเป็นคำว่าดวงดาวพยัญชนะต้นตัวที่หายไปคือตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะดอเด็กค่ะต่อไปนะคะชาวสวน ช่วยเหลือ ง่วงนอน สวยงาม ปวดท้องสะดวก ชกมวยกล้วยหอมค่ะให้เด็กๆไปเติมพยัญชนะต้นที่หายไปนะคะค่อยๆสะกดนะคะลูกแล้วก็เติมให้ครบทุกตัวเลยนะคะแล้วเขียนชื่อชั้นส่งมาให้คุณครูทุกๆท่านดูด้วยค่ะ